พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งกราบทูลว่า กลิ่นหอมสามอย่างนี้ฟุ้งไปตามลมอย่างเดียวฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ กลิ่นหอมสามอย่างนั้นเป็นไฉนคือกลิ่นที่รากกลิ่นที่แก่นกลิ่นที่ดอก กลิ่นหอมสามอย่างนี้แหละ ฟุ้งไปแต่ตามลมอย่างเดียว ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้พระเจ้าข้า กลิ่นหอมชนิดที่ฟุ้งไปตามลมก็ได้ฟุ้งไปทวนลมก็ได้ ฟุ้งไปทั้งตามลมและทวนลมก็ได้ยังจะมีอยู่หรือ พระศาสดาบอกว่าดูก่อนอานนท์กลิ่นหอมที่ฟุ้งไปตามลมก็ได้ฟุ้งไปทวนลมก็ได้ ฟุ้งไปทั้งตามลมและทวนลมก็ได้มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กลิ่นหอมที่ฟุ้งไปตามลมก็ได้ฟุ้งไปทวนลมก็ได้ ฟุ้งไปทั้งตามลมและทวนลมก็ได้เป็นไฉน อานนท์ สตรีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมใดในโลกนี้ ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากการฆ่าเว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีไทยธรรมเครื่องบริจาคอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการเสียสละควรแก่การขอยินดีในการจำแนกทานและการแจกจ่ายทานอยู่คลองเรือน สมณะพราหมณ์ทุกทิศย่อมกล่าวสรรเสริญคุณของเขาว่า สตรีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมแห่งโน้นถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีไทยธรรมเครื่องบริจาคอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการเสียสละควรแก่การขอ ยินดีในการให้ทานและการแจกจ่ายทานอยู่ครองเรือน แม้เทวดาทั้งหลายก็กล่าวสรรเสริญคุณของเขาว่า สตรีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมแห่งโน้น ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะถึงพระธรรมเป็นสรณะถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการเสียสละ ควรแก่การขอยินดีในการให้ทานและการแจกจ่ายทาน อยู่ครองเรือน อานนท์กลิ่นหอมนี้นั้นแลฟุ้งไปตามลมก็ได้ฟุ้งไปทวนลมก็ได้ ฟุ้งไปทั้งตามลมและทวนลมก็ได้ กลิ่นดอกไม้ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้กลิ่นจันทร์กลิ่นกฤษณาหรือกลิ่น กะลำพัก ก็ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ส่วนกลิ่นสัปบุรุษ ฟุ้งทวนลมไปได้เพราะสัปบุรุษฟุ้งไปทุกทิศ
ลักษณะของสัปบุรุษเนี่ย ก่อนพระองค์จะตรัสตรงนี้พระองค์จะตรัส เรื่องของภูมิของ อสัปบุรุษกับภูมิของสัปบุรุษ นะ ว่าคนดีกับคนไม่ดีเนี่ย เขาเป็นยังไง คือคนดีเขาจะ รู้คุณคนแล้วก็ตอบแทนคุณคน นะ ซึ่งอารมณ์อันเนี้ยมันเป็นอารมณ์ของสุคติโลกสวรรค์ ส่วนอารมณ์ของการไม่รู้จัก คุณคนแล้วก็ ไม่ตอบแทนคุณคนเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของทุกขติ ซึ่งในอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ย พระองค์จะบอกว่า อสัปบุรุษเนี่ย จะมีคติก็คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยและ อสัปบุรุษเนี่ยก็คือผู้ที่ อกตัญญูอกตเวที คือไม่รู้คุณด้วยแล้วก็ไม่ตอบแทนคุณด้วย นะ ในพระสูตรนี้พระองค์จะบอกว่า ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงภูมิ อสัปบุรุษ นะ และ สัปบุรุษแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายก็ภูมิอสัปบุรุษเป็นไฉน อสัปบุรุษย่อมเป็นคนอกตัญญูอกตเวที ก็ความเป็นคนอกตัญญูอกตเวทีนี้ อสัปบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ พวกคนเลวก็จะสรรเสริญกันนะสรรเสริญความไม่รู้คุณความไม่ตอบแทนคุณ นะ ภิกขุทั้งหลายความเป็นคนอกตัญญูอกตเวทีนี้ นะเป็นภูมิอสัปบุรุษทั้งสิ้น นะ ภิกขุทั้งหลายส่วนสัปบุรุษย่อมเป็นคนกตัญญูกตเวที ก็ความเป็นคนกตัญญูกตเวทีนี้ สัปบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ ภิกขุทั้งหลายความเป็นคนกตัญญูกตเวทีทั้งหมดนี้ เป็นภูมิ สัปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใคร คือมารดาหนึ่งบิดาหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่นการนวด การให้อาบ และการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะ บนบ่าของเขาทั้งสองนะ นั่นแหละ ภิกขุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่า อันบุตรนั้นทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะ7ประการมากหลายนี้ การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้วหรือตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะมารดาบิดา มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตร ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่น ในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่น ในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่น ในปัญญาสัมปทา ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่า อันบุตรนั้นทำแล้ว ตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา นี่คือการให้ธรรมะ4ประการ ซึ่งการให้ธรรม4ประการเนี่ยพระองค์จะตรัสว่า จะเป็นเหตุของการได้มาซึ่งธรรมที่น่ารักใคร่น่าพอใจ นะ หาได้ยากในโลก ก็คืออะไร 1. โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนาน และตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรม4ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจน่าปรารถนาเนี่ยหาได้ยากในโลกเนี่ย จะสำเร็จด้วยข้อปฏิบัติ4ประการ ก็คือศรัทธาศีลจาคะปัญญานั่นเอง ดังนั้นถ้าเรา ชักชวน โน้มนำให้มารดาบิดาของเราเนี่ย มาเป็นผู้มีศรัทธาในตถาคต มารักษาศีลห้า คือศีลสัมปทา มา มีจาคะการเสียสละแบ่งปัน คือการละความตระหนี่ และมีปัญญาคือการเห็นอริยสัจ เห็นความไม่เที่ยงเห็น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็ ชื่อว่า มารดาบิดาเราก็กำลังจะได้ ธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก และท่านก็กำลังจะได้อริยทรัพย์ นะ ดังนั้นถ้าใครยังมี มารดาบิดาอยู่ ก็ ลองตอบแทนด้วย ธรรม4ประการ ก็จะเป็นไปตามที่ พระองค์ได้ตรัสสอนเราจะ เห็นว่ามารดาบิดาเราเนี่ย นะ ดีขึ้นหมดทุกข์มากขึ้น และท่านกำลังได้อริยทรัพย์ และท่านกำลังได้ความเป็นโสดาบันบุคคลขึ้นมานะ